สายตาสั้นในเด็กเกิดขึ้นจากสาเหตุใด และจะมีวิธีการชะลอสายตาสั้นได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ปัจจุบันภาวะสายตาสั้นในเด็กเป็นปัญหาใหญ่นะครับทั้งในเด็กไทยแล้วก็เด็กเอเชียแล้วก็เด็กทั่วโลกนะครับเราจะเห็นว่าเด็กมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นจำนวนมากขึ้นมีความรุนแรงของโรคมากขึ้นหมายความว่าสายตาสั้นเยอะๆและนอกจากนั้นก็คือเป็นกันตั้งแต่อายุน้อยๆมากกว่าในสมัยก่อนนะครับ
ภาวะสายตาสั้นในเด็กเกิดได้จากสาเหตุใดบ้างครับ
ภาวะสายตาสั้นในเด็กเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับที่ค่อนข้างมีการศึกษาชัดเจนเลยอันที่หนึ่งคือเกิดจากกรรมพันธุ์ก็คือในคนที่มีคุณพ่อคุณแม่มีภาวะสายตาสั้นโอกาสที่ลูกจะมีสายตาสั้นจะค่อนข้างเยอะนอกจากปัจจัยเสี่ยงทางด้านกรรมพันธุ์แล้วพฤติกรรมของการใช้ชีวิตของเด็กในปัจจุบันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เด็กปัจจุบันมีสายตาสั้นมากขึ้นการที่เด็กปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ชีวิตอยู่แต่ในร่มนะครับมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยเป็นอุปกรณ์หนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นต้นเหตุโดยตรงแต่จะเป็นตัวดึงทำให้เด็กปัจจุบันเนี่ยไม่มีกิจกรรมที่ออกไปวิ่งเล่นกลางแจ้งซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ภาวะสายตาสั้นนั้นเนี่ยเป็นมากขึ้นและก็ค่อนข้างเร็วนะ
ภาวะสายตาสั้นในเด็กอันตรายไหมครับ
ภาวะสายตาสั้นในเด็กเนี่ยมีอันตรายสูงกว่าภาวะสายตาผิดปกติในผู้ใหญ่อันแรกเลยก็คือว่าภาวะสายตาสั้นในเด็กเนี่ยบางครั้งจะได้รับการวินิจฉัยช้านะครับเนื่องจากว่าเด็กไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเพื่อนหรือคนอื่นเนี่ยมองทุกอย่างชัดดีกว่าเขาตัวเขาก็เห็นอย่างนี้มาตั้งแต่จำความได้ก็นึกว่าเป็นภาวะปกติปัญหาที่สองก็คือว่าภาวะสายตาสั้นในเด็กเนี่ยอาจจะทำให้ความสามารถในการพัฒนาของสมองในส่วนเกี่ยวกับการเรียนรู้หรือการมองเห็นเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรจะทำให้สมองส่วนนี้ไม่พัฒนาเกิดเป็นภาวะสายตาพิการตลอดชีวิตที่เราเรียกกันว่าตาขี้เกียจนอกจากนั้นในเด็กที่มีภาวะสายตาสั้นเยอะๆเนี่ยดวงตาของเด็กเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเกิดโรคต่างๆได้สูงกว่าในคนที่สายตาปกตินะครับอาจจะเกิดจอประสาทตาบางจอประสาทตาฉีกนะครับเกิดโรคต้อหินหรือเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้เร็วกว่าอายุที่สมควรนะครับ
แล้วจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาสายตาสั้นในเด็กยังไงดีครับ
โดยทั่วไปมาตรฐานที่นิยมอยู่ในปัจจุบันก็คือการใช้แว่นตาแล้วก็ควรจะต้องมีการพาเด็กไปตรวจวัดสายตากับจักษุแพทย์นะครับอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งแล้วก็ตัดแว่นตาที่เหมาะสมเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับถ้าเด็กอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะครับอยากจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วหรือเด็กเบื่อแว่นแล้วนะครับแล้วก็มีค่าสายตาค่อนข้างนิ่งแล้วเนี่ยการทำเลเซอร์หรือการทำเลสิกก็จะช่วยแก้ปัญหาสายตาในเด็กให้สามารถกลับมามีสายตาปกติได้นะครับก็คือเป็นการ set zero ค่าสายตาใหม่
และการปรับพฤติกรรมก็อาจจะช่วยชะลอภาวะสายตาสั้นในเด็กได้
มีงานวิจัยพบว่าการที่เด็กได้ออกไปมีกิจกรรมกลางแจ้งอย่างน้อยสัปดาห์ละ สิบเอ็ด ชั่วโมงจะช่วยลดภาวะสายตาสั้นที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆได้อย่างได้ผลนะครับ
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมที่จะช่วยชะลอสายตาสั้นในเด็กได้ด้วย
อันที่หนึ่งคือการหยอดยา ชะลอสายตาสั้นนะครับเป็นการศึกษาวิจัยที่ประเทศสิงคโปร์นะครับได้ผลค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลายไปทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมกันมากขึ้นก็คือเลนส์แว่นตาชนิดพิเศษนะครับซึ่งสามารถที่จะปรับระยะโฟกัสของภาพของตาเด็กได้จะช่วยชะลอภาวะสายตาสั้นที่มีแนวโน้มที่จะสั้นอย่างรวดเร็วหรือรุนแรงในเด็กได้เช่นกันนะ
อาจารย์จึงมีคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองในการสังเกตความผิดปกติในการใช้สายตาของเด็กไว้ดังนี้
อันที่หนึ่งคือต้องเริ่มตั้งแต่การช่วยกันสังเกตพฤติกรรมการมองเห็นที่เป็นปกติของลูกนะครับที่เราจะพบบ่อยในเด็กสายตาสั้นนะครับก็คือเด็กมักจะวิ่งเข้าไปดูทีวีหรือไปดูวัตถุในระยะที่ใกล้กว่าที่ผู้ใหญ่สามารถมองเห็นนอกจากนั้นเด็กอาจจะมีพฤติกรรมการชอบหยีตามหรืออาจจะไปเอียงคอมองภาพนะครับงั้นหากพบพฤติกรรมการมองเห็นที่ผิดปกติของเด็กก็ต้องรีบพาเด็กไปพบจักษุแพทย์นะครับเพราะว่าในเด็กอายุต่ำกว่าสิบสามปีเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการตรวจกับจักษุแพทย์เพราะว่าอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ยาหยอดลดการเพ่งเพื่อที่จะตรวจวัดค่าสายตาที่ถูกต้องซึ่งไม่สามารถทำได้โดยบุคลากรอื่นที่ไม่ใช่จักษุแพทย์นะครับ
ช่วยกันสังเกตพฤติกรรมการใช้สายตาของเด็กๆ หากพบความผิดปกติควรพบจักษุแพทย์ เพราะอาจเป็นสัญญาณของโรคหรือปัญหาทางสายตา ที่ควรรีบแก้ไขก่อนจะสายเกินไปนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์